ปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวมุสลิมจากมาเลเซียนิยมท่องเที่ยวในภาคใต้ของไทยด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรม รวมไปถึงอาหารที่คล้ายคลึงกัน อีกทั้งนักท่องเที่ยวมาเลมียอดการใช้จ่ายในไทยราว ห้าพันห้าร้อยหก บาทต่อวัน หรือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อทริป และที่สำคัญประเทศไทยเป็นศูนย์รวมช้อปปิ้งอันโดดเด่นระดับโลก พร้อมแหล่งธรรมชาติอันสวยงาม รวมไปถึงการเดินทางก็สะดวก มาเช้าเย็นกลับก็ได้ จึงทำให้ชาวมาเลตัดสินใจเลือกประเทศไทย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและให้รางวัลกับชีวิต ขณะที่จังหวัดภูเก็ตอย่างหาดกะหลิมที่มีร้านค้ารถเข็นขายอาหารหลากหลายชนิด จอดเรียงรายตลอดแนวโค้งชายหาดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มาเลือกซื้ออาหารคาวหวาน รับประทานตามความต้องการ ทั้งก๋วยเตี๋ยว ไก่ย่าง อาหารทะเลย่าง เสียบไม้ หมึกย่าง หอยทอด ไปจนถึงของหวานอย่างโรตี บวกกับบรรยากาศยามเย็นที่ชุมชนบ้านกะหลิม เป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวให้แวะเวียนเข้ามาเลือกซื้ออาหารกันไม่ขาดสายเนื่องจากราคาที่นี่ไม่ถือว่าแพงมาก หากเทียบกับย่านอื่นๆในจังหวัดภูเก็ต ทำให้การค้าขายดูคลึกครื้นขึ้นมา
The one thing that we always take away from here is how, how friendly the Thai people are, you know? They make you feel welcome, okay? They invite you into their homes. They make you feel like family.
นอกเหนือจากราคาที่ไม่สูงและช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้คนในย่านนี้ได้ อีกจุดหนึ่งก็คือบรรยากาศที่น่าพักผ่อนหย่อนใจกับการรับประทานอาหารริมทะเล มองดูพระอาทิตย์ตกและชมวิวที่สวยงามไปพร้อมๆกัน และหาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ตที่มีการจัดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยติดอันดับที่ สิบแปด ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวมาเลมักจะมาท่องเที่ยว เพื่อสัมผัสกับความงดงาม เป็นมนต์เสน่ห์ของภูเก็ตที่หลากหลาย ที่มีศิลปะวัฒนธรรมมาตั้งแต่ดั้งเดิม มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างทะเลอันดามัน อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ วัดวาอารามก็สวยวิจิตรงดงามตระการตา หากมีโอกาสก็ไม่ควรพลาดที่จะมาสัมผัสบรรยากาศท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต